ฉันจะวาง vision board ให้มันเป็นแบบสวยหรูดูดี แต่ฉันกลับไม่ได้ถามตัวเองเลยว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า ณ วันนี้เอาจริงฉันกลับมาดู vision board ของฉันในปีก่อนที่ฉันวาง แล้วฉันก็มานั่งคิดว่า กูก็ไม่ได้อยากได้อันนี้นี่หว่า เออ แล้วกูแปะทำไมวะ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเงี้ย มันทำให้ภาพของความต้องการของเรามันชัดเจนขึ้น แขนย้อยแล้วทุกคน Story Time นะคะ วันนี้ Story Time วันนี้จะมาเล่าว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยพี่ถึงเริ่มมาฝึกในเรื่องของกฎของแรงดึงดูด พี่ถึงเริ่มสนใจในเรื่องของ law of attraction พี่ถึงเริ่มสนใจในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง พัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์ทำไมถึงหันมาสนใจในเรื่องของการฝึกพัฒนาตัวเองแบบนี้นะคะ เอาจริงก็คือว่าก่อนหน้านี้ฉันก็พังพังกับชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วมีพื้นฐานเป็นคนร่าเริงแจ่มใสอยู่นะคะ เมื่อเราเขาเรียกว่าอะไรผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเรื่อยๆ ฉันเคยเป็นคนที่หลงทางในลักษณะที่อ้อนวอนกอดเขาร้องขอให้ใครสักคนมารักฉัน ให้เขากลับมารักฉัน การรอคอยใครสักคนนานเป็น 6-7 ปี ฉันก็ผ่านมาแล้ว แล้วมันทำให้เราแตกฉานว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ไล่ล่าเขา เขาจะกลายมาไล่ล่าเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สนใจเขา คนที่จากไปทุกคนกลับมาตอนนั้นก็ยังไม่เก็ตใด ๆ ก็แล้วแต่ มันก็ยังพังในเรื่องของความรักด้วยความรู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่าเราเป็นที่รักก็ต่อเมื่อมีใครสักคนมารักเรา เราจะมีความรู้สึกว่าเราต้องมีคนรักตลอดเวลา ทีนี้จุดเริ่มต้นของพี่เนี่ยมันเริ่มจากเมื่อตอนปี 2013 ช่วงที่พี่ยังอยู่อาบูดาบีเนาะ พี่ก็ไปฟังคลิปของคุณธิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ หรือว่าครูอ้อยนะ ก็ตอนนั้นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าพอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราได้พลังงานดีนะและเราได้พลังงานบวกนะ ใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องดราม่าของครูอ้อยเนี่ยเราไม่แตะนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้จากเขามันมากกว่านั้นนะคะ พี่จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราฟังเราจะได้แง่คิดบางอย่างในสิ่งนั้นนะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆฟังมาเรื่อยๆนะคะ ฟังครูคนแรกเรากล้าพูดเลยว่าคนแรกที่เราฟังเนี่ยคือคุณธิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ คือครูอ้อยนะคะ เราก็ฟังคลิปเข็มทิศชีวิตมาตั้งแต่นั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ปี 2015 เนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาเมืองไทย ก็เลยได้ลองไปโรงเรียนนะคะ ลองไปโรงเรียนวิชาเข็มทิศชีวิตนะคะ ก็ไปโรงเรียนอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง เราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาในเรื่องของสภาพจิตใจเราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จากที่เป็นคนมองโลกในแง่ร้าย จากที่เป็นคน gossip นินทาว่าร้าย จากคนที่เป็นคนที่มี mindset ที่ว่าทำไมฉันต้องกลายเป็นเหยื่อของสังคมที่ถูกกระทำอยู่เรื่อยเลย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆยกระดับจิตใจของเราขึ้นมาเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นอีกเราก็ค่อยๆเริ่มมาฟังนะคะ คุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะบัณฑิตอึ้งรังสีก็จะเริ่มเป็นการค่อยๆปรับ mindset ของเราขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ระหว่างทางในปีตั้งแต่ 2015 มาเรื่อยๆ จนถึง 2020 เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรา ฟัง ตามฟังนะคะตามฟัง กูรูทั้งสองคนนี้แหละเรื่อยๆนะคะก็เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าใจมัน drop ลงไปเนี่ยเราจะไปฟัง ท่านทั้งสองเราเนี่ยเพื่อยกระดับจิตใจเราให้เป็นคนที่มีพลังงานบวกมากขึ้นนะคะ ซึ่ง basic ตอนนั้นเราก็จะมีความเชื่อของเราแล้วในเรื่องของกฎแรงดึงดูดในระดับหนึ่งซึ่งยังไม่ได้อินกับมันมากนะคะ ช่วงที่ทำงานอยู่ที่ Versace Dubai เนี่ยก็จะมีการ ฝึกในเรื่องของ law of attraction เหมือนกันนะคะเป็นการ training เขาก็จะมีการพัฒนา mindset ของพนักงานให้เป็น positive energy ด้วยการมันก็จะมี part ใด part หนึ่งเนี่ยมาสอนในเรื่องของ law of attraction เนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งแบบ เอาจริงๆมันก็มี basic พื้นฐานของมันอยู่ทำให้เราก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรมีความรู้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้วในเบื้องต้นนะคะ จนกระทั่งมาเมื่อ ปลายปี 2022 นะคะน่าจะประมาณปลายปีก่อนเราก็จะ ด้วยความที่เราเริ่มคลุกอยู่กับ TikTok มาประมาณหนึ่งแล้วก็อัลกอริทึมเรามันก็ฝังอยู่ในเรื่องของ law of attraction นี่แหละเรื่อยๆนะคะมันก็จะเริ่มเจอพวก ชาวต่างชาติที่เข้ามาแชร์เรื่องราวเราเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มาเจอ ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่งงงวยกับความรักมากเลยมีคนเข้ามาเยอะมากแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราไล่ล่าทุกคนที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่าเรามีค่าเราจะรู้สึกพิเศษเมื่อเขาเหล่านั้นสนใจเรา พอเขาเหล่านั้นไม่สนใจเราฉันจะรู้สึกว่าฉันไล่ล่าเขาพอฉันไล่ล่าเขาเขาเหล่านั้นที่เข้ามาเยอะๆก็วิ่งหนีฉันไปเรื่อยๆฉันก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมฉันพังเรื่องความรักจังเลยวะทำไมฉัน ประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยยกเว้นความรักเนี่ยเราก็เลย ตามหาคำตอบให้กับตัวเองว่าเฮ้ยทำยังไงวะสิ่งที่ฉันไปเจอเนี่ยฉันไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มันเป็นในเรื่องของเขาพูดในเรื่องของ Whisper Method Letter Method Letter Method แล้วก็ในเรื่องของ Self Love อ่ะเขาเริ่มมาเรื่องนี้ละฉันก็ไปฟังแล้วฉันก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง ดีว่ะน่าสนใจว่ะ ก็เลยเป็นการค่อยๆได้เข้ามาศึกษาเรื่องนี้เรื่อยๆจนกระทั่ง สิ้นปีก็ไปเจอ TikTok ของหลายๆคนเริ่มพูดถึง Self Concept นะ Self Concept คืออะไรวะ Self Concept คืออะไรวะฉันก็ไปตามหาแล้วก็ฉันก็ไปได้หนังสือเล่มหนึ่งมานะเป็น e-book เล่มนี้นะคะ อีบุ๊กนะคะ อีบุ๊กอันนี้จริงๆมันอีบุ๊กนะคะ แล้วก็พี่ก็ไปปริ้นมานะคะ คือการ reprogram ตัวเอง reprogram ความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง การสร้าง self concept การสร้าง self love ฉันอ่านเล่มนี้เธอ ฉันอ่านเล่มนี้แล้วก็เริ่มศึกษาแบบจริงจังเลยอะพอมันอ่านเล่มนี้แล้วมันสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนพลังงาน การเปลี่ยนพลังงานมันส่งผลอะไรกับชีวิตเรา เราศึกษาเรื่องนี้เลย แล้วเราก็ไป search หากูรูหลาย ๆ คน แล้วเราก็ไปฟัง พอไปฟังแล้วเราก็จะได้ทัศนคติความเชื่อของเขา แล้วเราถึงได้ถึงบางอ้อว่าบางอย่างหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เพราะเรามีความเชื่อแบบนี้อยู่แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทีนี้พอเราเจอหนังสือเล่มนี้เราก็ทำการแบบทำตามทุกอย่างที่เขาพูดเลยหนังสือเล่มนี้จำไม่ได้แล้วว่าซื้อจากที่ไหนกำลังคิดว่าจะแปลเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็จะทำเป็นอีบุ๊กขายเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะประกาศใน YouTube เพราะเผื่อใครสนใจนะ ก็เป็นหนังสือเล่มแรกที่อ่านนะคะเป็นหนังสือเล่มแรกที่อ่านแล้วรู้สึกว่า ฉันต้องเอาจริงกับตัวเองละเพราะว่าฉันไม่อยากเป็นผู้หญิงที่พังในเรื่องของความรัก ฉันยังไม่รู้หรอกตอนนั้นว่าการที่ฉันรักตัวเองแล้วมันจะทำให้ฉันรู้สึกยังไงกับชีวิตตัวเอง ฉันไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่า ถ้าฉันรักตัวเองแล้วเขาจะมารัก ฉันตั้งเข็มแค่นี้เลย ฉันตั้งเข็มแค่ว่าถ้าฉันอยากมีแฟน ถ้าฉันกลับมารักตัวเองแล้ว มันจะทำให้ฉันเป็นที่รัก มันจะทำให้ผู้ชายที่ฉันชอบตอนนี้เขาไล่ล่าฉัน ฉันคิดแค่นี้เลย ฉันก็เลยเอาวะ กูจะรักตัวเอง เพื่อให้เขามาไล่ล่าฉัน ก็เลยเริ่มต้นรักตัวเอง ฝึกนะคะ ปลายปีก็เลยนั่งลงทำ self concept นะ เพราะว่าในนี้มันมีบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม self concept เธอชัดเจน self esteem self love self respect มันจะกลับมาหมด ฉันก็รัวเลยค่ะ รัวเลย แล้วก็เริ่มต้น ฝึกตั้งแต่วันที่ 1 ปี 2023 1 มกราฉันเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย ก็รั่วบ้าง ไหลบ้าง หลงบ้างนะคะ จนกระทั่งพอเราฝึกมาเรื่อยๆเนี่ย เราจะเริ่มได้ยินคำว่า affirmation affirmation มาก่อน ก็ไปตามไล่ล่าว่าไอ้คำว่า affirmation มันคืออะไร แล้วก็ฝึกนะ ก็ไปเจอ พอตามไล่ล่าคำว่า affirmation คืออะไร ก็ไปเจอ Louise Hay ฉันไปเจอ Louise Hay ก็เลยได้ฟัง Louise Hay ใน YouTube นะคะก็จะมีบทของการเสกตัวเอง การ affirmation การฝึกรักตัวเอง ทำไมเราจะเจอความรักดีๆ แล้วคำถัดมาคือ manifest manifest คืออะไรวะ งงแล้วตอนนั้นอะ manifest คืออะไร เพราะว่าอัลกอริทึมมันอัลกอริทึมของ YouTube กับ TikTok อะมันไล่ให้เราหมดแล้วนะคะ ก็พอมันเห็นเราดูอับราฮัมฮิกพอมันเห็นเราเจอ Louise Hay พอมันเห็นเราเจอ affirmation มันไล่ให้ฉันเลยทีเนี้ย ก็ไปเจอคำว่า manifest manifest ก็เป็นนั่งฟังทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เลยว่ามันคืออะไรวะ มันก็คือ law of attraction ที่ฉันอ่านมาแล้วนะอันฉันอ่านมาแล้ว แต่ฉันยังไม่ได้ get มัน 100%ในสมัยที่ฉันอ่านหนังสือกฎของแรงดึงดูดเมื่อ หลายปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก่อนที่จะเรียนครูอ้อยด้วยซ้ำฉันก็ อ่ะ manifest ฟังตั้งใจฟังเลยนะคะ แล้วก็พยายามศึกษาแล้วก็มองย้อนกลับไป อ๋อ ทฤษฎีที่เขาอธิบายในหนังสือ เราเคยใช้ ในชีวิตที่ผ่านมา อ๋อ มันวางด้วยใจแบบนี้ อ่ะ เริ่ม get เริ่ม get แต่ก็ยังไม่ get มากนะคะ จนกระทั่งมาเจอหนังสือเล่มนี้ Manifest ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะคะมีแต่ภาษาอังกฤษ ก็ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มานะซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน พออ่านเนี่ยมันเหมือนการจับต้นชนปลาย มาเจอกัน จนทำให้เราเข้าใจอย่างชัดเจนว่า อ๋อ ไอ้ที่กูเรียนกับครูอ้อยกับครูบัณฑิตมา มันคืออันนี้แหละทั้งหมด แต่ว่า เราเรียนสองคนมันยังไม่ลึก มันยังไม่ลึกทุกคน มันยังไม่ลึก มาเจอหลุยส์เฮ มาเจออับราฮัมฮิก มาเจอหนังสือเล่มนี้ มาเจอหนังสือเล่มนี้ เอาทั้งหมดมารวมกัน เอาทั้งหมดมารวมกัน เข้าใจเลยว่า การฝึก กฎของแรงดึงดูดได้ ต้องเริ่มต้นที่ Self Concept Self Concept จะกอบกู้ความรู้สึก เห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเอง เข้าใจตัวเอง กลับไปเห็นความเชื่อของตัวเอง เมื่อเห็นทั้งหมดจะรู้ถึงความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนที่เป็นความต้องการจริงๆของตัวเอง ที่ไม่ใช่ความต้องการของผู้คนสังคมหรือพ่อแม่พี่น้อง เป็นความต้องการของเราเลย อ๋อ เข้าใจ เมื่อเรา รู้ความต้องการของตัวเอง เห็นค่าตัวเอง รักตัวเอง เคารพตัวเอง สิ่งที่ตามมาคือ self esteem คือเคารพตัวเอง เข้าใจ เริ่มเคารพตัวเอง ถ้าเราอยากได้ความรักดีๆ คือเราต้องกลับมาเคารพตัวเอง ถ้าเราอยากให้เขาเห็นค่า เขาเคารพเรา และให้เกียรติเรา เราต้องเคารพตัวเอง อ่ะ กูเข้าใจ แปลว่ากูต้องเคารพตัวเอง ต่อมา ถ้าเราอยากได้การปฏิบัติที่ดี อยากให้เขาเคารพเรา ให้เกียรติเรา อยากได้ผู้ชายที่ปฏิบัติกับเราอย่างดี มันต้อง respect ตัวเอง การ respect ตัวเอง แบบนางพญาหงส์เคารพตัวเอง แบบ Queen Energy อ่ะ กูเข้าใจ วาง energy ตัวเองแบบนั้นเลย พอมันได้ประกอบทุกอย่างเป็นองค์ประกอบเดียวกันแบบนี้ เชื่อไหม ฉันไม่ได้ need ความรักจากคนข้างนอกเลยอะ แล้วฉันมีความรู้สึกว่า ฉันสบายดีแม้วันนี้ฉันยังโสด แต่ฉันไม่ได้ ถ้าเป็นฉันในวันก่อน ฉันจะมีความรู้สึกว่าฉันดีพอ ฉันจะรู้สึกว่าฉันคู่ควร ฉันเป็นที่รักเมื่อมีใครสักคนมารัก ฉันเป็นที่น่าสนใจเมื่อมีใครสักคนมาสนใจฉัน การที่ใครไล่ล่าฉัน การที่ใครคุยกับฉัน ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันพิเศษ เพราะฉันเอาความรู้สึกนั้นไปมอบให้คนอื่นดูแล ไปมอบภาระเนี้ยให้คนอื่น แต่หลังจากที่ฉันเอาทุกอย่างมากองรวมกันนะ work กับตัวเองใน way นั้นนะ ณ วันเนี้ย ฉันไม่มีคนคุยฉันก็ยังมีความสุข ผิดกับแต่ก่อนที่ทำไมวันนี้ข้อความไม่เด้งเลย ไม่มีใครทักหา แล้วฉันก็จะรู้สึกว่าฉันเหงา ฉันโหยหาใครสักคน ฉันไม่มีเลยทุกวันนี้ฉันเฉยมาก แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ว่าจะมีใครหรือไม่มีใคร ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อน และต่อให้มีใครเข้ามาแล้วไม่ใช่เบอร์ที่ฉันต้องการอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่เอา ฉันก็จะปัดทิ้ง ซึ่งมันต่างจากทุกๆปีมากเธอ ทุกๆปีมาคือกะโหลกกะลามาฉันก็เอา ขอให้เขาเข้ามาเถอะ อะไรเงี้ย ฉันก็คุย ฉันก็ยอมเสียเวลาฉันด้วย โดยที่ฉันไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย ฉันควรได้ดีกว่านี้ ฉันมีแค่ว่า ก็ดีแล้วไง มีใครเข้ามา แต่ณวันนี้คือถ้าเข้ามา โอเค รับทราบ รับรู้ แต่ถ้าไม่ได้ในแบบที่ฉันต้องการ หรือว่าไม่ได้เป็นไป เป็นนิสัยที่ฉันต้องการ ฉันก็จะแค่ keep relation เป็นเพื่อน แล้วก็คุยบ้างไม่คุยบ้าง ไม่ได้ให้ความสำคัญในระดับที่เขาควรสำคัญ มันจะเป็นระดับแบบนั้น เพราะว่าเราเริ่มมองเห็นว่าเราค่อนข้างที่จะเฟิร์มกับตัวเองมากๆ แบบที่เราไม่โหยหาใครเลย เราจะมีคนรักก็ได้ หรือเราจะไม่มีคนรักก็ได้ ฉันจะมีใครก็ได้ หรือฉันจะไม่มีใครก็ได้ ฉันมีความสุขดีในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตของฉัน แล้วพออย่างนั้น หลังจากนั้นเนี่ย พอเราเริ่มชัดเจนแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราเป็นคนที่เฟิร์มกับตัวเอง แต่ในระหว่างเดียวกัน เราก็ตามหาถึงความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนเหมือนกัน นึกออกปะ กลายเป็นว่าสมัยก่อนเวลาที่ฉันวาง vision board ฉันจะวาง vision board ให้มันเป็นแบบสวยหรูดูดี แต่ฉันกลับไม่ได้ถามตัวเองเลยว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า ณ วันนี้เอาจริงฉันกลับมาดู vision board ของฉันในปีก่อนที่ฉันวาง แล้วฉันก็มานั่งคิดว่า กูก็ไม่ได้อยากได้อันนี้นี่หว่า แล้วกูแปะทำไมวะ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเงี้ย มันทำให้ภาพของความต้องการของเรามันชัดเจนขึ้น พอมันชัดเจนขึ้นเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีหลายอย่างในชีวิตของเราที่เราต้องการและเรามีแล้วในปัจจุบัน และเราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนที่จะได้มันด้วย มันอยู่ในชีวิตของเราแล้วในทุกๆวัน ชีวิตดีๆที่ฉันอยากได้คือการที่ฉันตื่นกี่โมงก็ได้ ชีวิตดีๆที่ฉันอยากได้คือฉันอยากไปไหนก็ได้ ฉันได้กินอะไรก็ได้ ฉันอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ ฉันอยากไปทำอะไรก็ได้ ชีวิตดีๆที่ฉันต้องการอาจจะเป็นวันดีๆที่ฉันใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของฉัน ชีวิตดีๆที่ฉันต้องการมันอาจจะเป็นวันที่ฉันนั่งนิ่งๆอ่านหนังสือธรรมดา หรือว่าชีวิตดีๆที่ฉันต้องการอาจจะเป็นวันที่ฉันไปนั่งเล่นอยู่สระว่ายน้ำแล้วก็ดูท้องฟ้าดูน้ำดูดาวอะไรของฉันไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอานะวันนี้ก็มีชีวิตดีๆที่ฉันต้องการแล้วนี่นะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆวันเลยที่วันนี้ก็ยังตื่นได้ตื่นนอนมา ได้ตื่นนอนได้มีชีวิตอยู่ได้มีเวลาได้เจอผู้คนที่ฉันอยากจะเจอวันนี้มันดีแล้วอ่ะมันมีความสุขแล้ว แล้วมันกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แค่เราคิดว่าเราต้องการอะไร สิ่งนั้น ไม่ได้เป็นสิ่งใหญ่มากมาย มันก็กลายเป็นว่าปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา ง่ายๆ ทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันกลับมาพัฒนาตัวเองแล้วทำไมฉันถึงหันมาทำเปลี่ยนเบนจาก YouTube ช่วงหลังๆมาถึงได้ทำ YouTube เกี่ยวกับการรักตัวเองการพัฒนาตัวเอง เพราะฉันเห็นประโยชน์ของมันแบบ ชัดมากเลยในการทำ YouTube ในการพัฒนาตัวเอง เพราะ ไอ้สื่อที่ฉันฟังทั้งหมดมันเป็นสื่อต่างชาติอะแล้วมันมีคนไทยน้อยคนมากที่มาทำไอเดียแบบเนี้ยแล้วเอาจริงๆเอาดีๆคือเราเห็นผู้คนมากมายที่เป็นทุกข์กับการไม่มีความสุขกับชีวิตอะ เห็นผู้หญิงมากมายหลายคนที่นั่งเสียอกเสียใจกับเรื่องของความรักไม่ต้องผู้หญิงหรอกวันก่อนเนี่ยเราไปอบรมในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง New Year New Me นะคะกับ Toffee Bradshaw กับคุณหมอต่อนะคะหมอต่อ ธีรพัฒน์เราได้ค้นพบว่าลึกๆข้างในของเรามันยังมีหลายอย่างที่เราติดอยู่กับตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสแชร์กับพี่หมอนะว่าเราอยากทำคอนเทนต์แบบเนี้ยเพื่อผู้หญิงหลายๆคนที่เขาเป็นทุกข์ให้เขาหายพ้นจากความทุกข์เพื่อให้ผู้หญิงหลายๆคนที่ยังไม่เห็นค่าตัวเองให้กลับมาเห็นค่าตัวเองเพื่อให้ผู้หญิงหลายๆคนที่ยังหลงทางอยู่ให้กลับมา ค้นพบหนทางตัวเองพี่หมอก็เลยพูดว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะผู้ชายหลายคนก็พังเยอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออจริงมันคงไม่ใช่ผู้หญิงหรอกมันคงทั้งผู้ชายและผู้หญิงแหละถึงได้บอกว่า แม้คลิปของพี่ทำมาแล้วช่วยเหลือคนได้ให้สติคนได้หรือทำให้ใครสักคนแม้เพียงหนึ่งคนลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองและรักตัวเองได้ พี่ก็รู้สึกว่า มัน success แล้วนะเหมือนตอนที่พี่เริ่มทำคลิป YouTube พี่ครั้งแรกที่เป็นการทำเรื่องเกี่ยวกับการมาทำงานที่ดูไบหรือว่าการมาใช้ชีวิตที่ดูไบตอนนั้นเนี่ยก็มีความตั้งใจแค่ว่าถ้าฉันช่วยสักคนที่กำลังเดินทางมาทำงานที่ดูไบไม่ให้โดนหลอกสักคนหนึ่งหรือว่าช่วยใครสักคนที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องเสียค่านายหน้าแล้วสามารถหางานได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ย แค่เพียงคนเดียวฉันก็รู้สึกว่าฉัน success แล้วเนี่ย มันก็ success แล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้พี่เริ่มต้นทำ YouTube ในเรื่องของดูไบมาจนถึงการพัฒนาตัวเองเนี่ยเรื่อยๆนะพี่จะ base YouTube ของพี่ตามความสนใจของเราในปัจจุบัน ถามว่า หลายๆคน พี่เชื่อว่าคนที่เป็นอยู่ในช่องของพี่ในปัจจุบัน รวมถึงคนที่ดูในช่องของพี่ในปัจจุบันนะเริ่มต้นมาจากคนที่ตามดูเรื่องของดูไบนี่แหละ แล้วก็ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดูไบนี่แหละ แล้วก็ปรากฏว่าหลังๆมาพี่ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับดูไบเลยนะคะพี่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับดูไบเลยด้วยเหตุผลที่ ง่ายๆเลย เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ดูไบแล้วนะคะพอไม่ได้อยู่ดูไบแล้วเนี่ยการที่จะเล่าเรื่องราวดูไบเนี่ยมันดูจะขัดแย้งกัน เพราะว่า มันเหมือนเราไม่ได้up to date ในข้อมูลของดูไบในปัจจุบันนะคะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่จริงกับคนดูนะคะมันไม่จริงกับ F มันไม่จริงกับคนที่กำลังตามหาข้อมูล เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้อมูลที่เราพูดไปณปัจจุบันมันเป็นยังไง เพราะว่ามันผ่านไปหลายปีมาก แล้วก็ดูไบเป็น เมืองที่ พัฒนาเร็วมาก กฎหมายกฎต่างๆ กติกาของเขาเนี่ยเปลี่ยน ทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆปีแบบงงๆด้วยซ้ำนะคะเราก็เลยคิดว่ามันคงมีหลายๆคนที่ดูช่องเราแล้วเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดทำช่องเกี่ยวกับดูไบอยู่นะคะก็ทุกคนก็สามารถไปไล่ดูได้ แต่ว่าจริงๆแล้ว base ข้อมูลบางส่วนที่เป็นเกี่ยวกับดูไบก็ยังเชื่อถือได้นะคะก็ยังเชื่อถือได้ แล้วก็ เรื่องราวเกี่ยวกับการหางานต่างประเทศก็ยังเป็นช่องทางที่ยังหางานได้ในปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะว่าถ้าวันนี้พี่เปลี่ยนใจจะไปทำงานที่ดูไบพี่ก็ยังใช้ช่องทางเหล่านั้นในการหางาน และแม้เพียงบางครั้งบางขณะที่พี่ตัดสินใจลองหางาน แล้วก็ลองเข้าไปในช่องทางต่างๆ เหล่านั้น ในบางครั้งเนี่ยพี่ก็ยังได้งานนะคะก็ยังได้งานแต่พี่ตัดสินใจไม่ไปแค่นั้นเองนะ แต่วันนี้พี่แค่เบนเข็มมาในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เพราะเรามีความรู้สึกว่าสังคมเรามันเริ่ม toxic ขึ้นนะคะด้วยความที่สื่อมันเข้าถึง เราได้รวดเร็ว ถ้าเกิดว่าใครสังเกตเห็นนะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ เวลาเราไปดูคลิปอะไร เราจะชอบไปเปิดดูคอมเมนต์ ทำไมก็ไม่รู้นะก็พยายามจะแก้นิสัยนี้อยู่กับไปเปิดดูคอมเมนต์แล้วจะเจอคอมเมนต์ของ คน toxic อะเยอะ บางทีเรารู้สึกว่า เออจำมันมีคนประเภทนี้ด้วยเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเพราะว่าสังคมเราอ่ะมันฉาบฉวยมากขึ้น สังคมเรามันทำให้ เราห่างเหินกันและกันมากขึ้น สังคมเราทำให้เราห่างไกลแม้กระทั่งกับตัวเอง ใครที่มีนิสัยตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย หยิบโทรศัพท์เลย ไล่ดูโทรศัพท์เลย สิ่งแรกอวัยวะแรกที่จับก็คือมือถือเนี่ย จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายก็ยังมือถือเนี่ย ง่ายๆคือเราไม่มีสักขณะเลยที่เรากลับมาที่ตัวเองนะคะไม่มีสักขณะเลยที่เรากลับมาที่ตัวเอง มันก็เลยทำให้เราขาดการเชื่อมต่อกับตัวเอง เราเอาโลกทั้งโลกของเราไปอยู่กับ อินเทอร์เน็ต ไปอยู่กับผู้คนใน TikTok นะมันก็ทำให้เราหลง เรา ไม่รู้เลยว่าตัวเองคิดอะไรไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองชอบอะไรไม่รู้อะไรเลยอะ แล้วก็เห็นเขาสนุกปากกับการคอมเมนต์นู่นนี่นั่นก็ไปสนุกกับเขาอะไรเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาชวนทุกคนเฮ้ยมารักตัวเองกันเถอะเฮ้ยมาเห็นค่าของตัวเองกันเถอะเฮ้ยมามอบพลังงานดีๆให้กันเถอะฉันก็น่าจะสร้างประโยชน์อะไรให้สังคมบ้างแหละ แม้แค่เพียงหนึ่งคนผ่านเข้ามาหรือว่ามีใครสักคนนั่งฟังคลิปพี่ใครฟังคลิปจนมาถึงตรงนี้ ส่งเสียงให้พี่ดูทางคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่า ดูมาจนถึงจุดนี้ค่ะพี่ นะคะพี่จะได้รู้ว่ามีคนดูจนจบ จริงๆมันสามารถเช็คหลังบ้านได้แหละว่าเราดูจนจบไหมแต่พี่แค่อยากเสวนากับทุกคนนั่นแหละว่า ใส่คอมเมนต์มาให้หน่อยว่าดูจนจบแล้วได้อะไรจากช่องนี้บ้างเนาะเราก็จะได้แบบเฮ้ย คือพี่ก็ยังไม่ได้แบบ 100% รักตัวเองนะทุกคนก็ เรา อยากจะชวนทุกคนมารักตัวเองไปพร้อมๆกันเราอยากจะชวนทุกคนมาดูแลตัวเองเราอยากจะชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราชีวิตมันสั้น ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่าดราม่าใดๆก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่ในโลกอะไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันทุกเรื่องหรอกปล่อยๆมันบ้างก็ได้เนาะแล้วก็ ถ้ามีเวลาลองให้เวลากับตัวเองหน่อยตื่นเช้ามายังไม่ต้องจับโทรศัพท์ก็ได้ นะไม่ต้องจับโทรศัพท์ก็ได้พี่รู้สึกว่าพี่สงบขึ้นเนาะคือจริงๆแล้วพี่ก็เริ่มฝืนแต่ก่อนพี่ก็เป็นนะคะตื่นเช้ามาจิบโทรศัพท์เลยแต่ว่า ประมาณสัก ปลายปีเนี่ยเริ่มวางแผนว่าเราจะไม่หยิบโทรศัพท์อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะตอนนั้นฝืนอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าปรากฏว่า หลังๆมาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเลยว่าตื่นมาเนี่ยเราไม่หยิบโทรศัพท์เราไม่เปิดเพลงเราไม่ทำอะไรเลยเราใช้ชีวิตเงียบๆเดินมาชงกาแฟ อาบน้ำแต่งตัวอ่านหนังสือลงไปยิมไม่ฟังอะไรเลยใช้ชีวิตแบบปกติมากนะคะก่อนนอนก็ นั่งสมาธิแล้วก็ไม่ได้ฟังอะไรเลยไม่ได้หยิบโทรศัพท์ก่อนนอนมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามาคอนเน็กกับตัวเองมากขึ้นเราเริ่มมาชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นนะคะรู้ถึง ความต้องการของเราอย่างชัดเจนมากขึ้น พัฒนาตัวเองได้อย่างมากขึ้นนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะคะแล้วก็ อยากให้เป็นคลิปที่ เหมือนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง อยากให้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็น story time ที่มาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้พี่ไม่มีคลิปดูไบเลยหรือว่าทำไมอยู่ดีๆพี่มาสนใจเรื่องนี้ทำไม อยู่ดีๆพี่สวยขึ้นนะทำไมอยู่ดีๆพี่สวยขึ้นคะก็ตอบเลยว่าพี่ กลับมา work กับตัวเองค่ะให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะแต่ว่าใดๆก็อยากจะ พูดไว้นิดหนึ่งว่าไม่ว่าเราจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเท่าไหร่จงอย่าลืมให้ความสำคัญกับคนรอบข้างเราเช่นกันนะคะ มีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าปีใหม่นี้เหมือนเห็นทุกคนมาหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองต่อไปจะเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเอง พี่ก็มองว่าการให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวก็สำคัญแต่ว่า based on เราไม่เดือดร้อน เราไม่ทุกข์ใจ พี่ก็ยังมองว่า ไม่ว่าเราจะรักใครเท่าไหร่ก็ได้ในชีวิตเราจะรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักครอบครัวมากเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าสำคัญสุดท้ายจงอย่าลืมรักตัวเอง เหมือนอาจจะมีใครสักคนพูดว่า ถ้า การรักตัวเองแปลว่าการลืมครอบครัว พี่มองว่าไม่จริงมีคำพูดหนึ่งที่พี่ฟังพ่อพี่พูดแล้วพี่รู้สึกว่ามันจริงเนาะพ่อเคยพูดกับเพื่อนเนาะเราอยู่ในวงเพื่อนของเขาแล้วพ่อพูดว่าเนี่ยเราอะชอบพูดว่าเรารัก ลูกมากๆมากเท่าชีวิตแต่ถ้า มีใครสักคนเอา ถ่านมาใส่มือเรากับเอาถ่านมาใส่มือลูกเราพร้อมกัน เราจะปัดถ่านร้อนๆนั้นจากมือใครก่อน แค่ถามตัวเองตรงนี้ก่อน ถ้ามีใครสักคนเอาถ่านร้อนๆให้เราแบมือพร้อมกันกับคนที่เรารักมากๆหนึ่งคน แล้วเอาถ่านร้อนๆใส่มือเรากับใส่มือคนที่เรารักมากๆหนึ่งคน เราจะปัดถ่านร้อนๆนั้นจากมือใครก่อน แน่นอน เราจะปัดถ่านร้อนๆนั้นจากมือเราแล้วค่อยไปปัดถ่านร้อนๆจากมือของคนที่เรารัก เราไม่สามารถดูแลใครได้เลยถ้าเราไม่ดูแลตัวเองก่อน เราไม่สามารถรักใครได้เลยถ้าเราไม่สามารถรักตัวเองได้ก่อน จุดเริ่มต้นของการมีครอบครัวที่ดีจุดเริ่มต้นของการดูแลคนในครอบครัวได้ดีก็คือเราต้องดูแลตัวเราให้แข็งแรงก่อน เราไม่สามารถมี ทำให้ทุกคนแข็งแรงได้ถ้าฐานของเรายังไม่แข็งแรง เบสิกมันง่ายแค่นี้เพราะฉะนั้นพี่ก็ยังมองว่า จะรักใครก็ได้ในโลกจะรักใครมากเท่าไหร่ก็ได้ในโลกแต่สำคัญที่สุดจงอย่าลืมรักตัวเอง พี่แอลนะคะสิริไดรี่ค่ะ